สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้จะพามาชม ผงพายกุมารนะครับ หลวงพ่อเจิมวัดหอยราก นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นเนื้อดิน นะฮะ เป็นเนื้อดินนิยมเลยครับนะฮะ อันนี้เป็นพิมพ์ ปกโพใหญ่นะครับเพื่อนๆนะพิมพ์ปกโพใหญ่นิยมนะ ครับ อันนี้จะมีหลายพิมพ์นะฮะ ผงพายกุมารหลวงหลวง หลวงพ่อเจิมนี่ก็จะมีหลายพิมพ์นะครับเพื่อนๆนะฮะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลาง แล้วก็จะมีแยก แยก แยกหลายแบบหลายพิมพ์เลยฮะมีหลายพิมพ์นะ พิมพ์เล็กพิมพ์กลาง พิมพ์ใหญ่ โพข้างโพพุ่ม อ่าก็จะมีหลายพิมพ์นะฮะ ครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆก็เข้าไป ดู Google ได้นะครับนะฮะเพราะว่ามวลสารนี่เยอะมากเลยครับเข้าไปกดใน Google ได้เลยครับ ผงกระดูกของคนตายเอามาทำผสมในมวลสารของหลวงพ่อเจิมนะฮะ แล้วก็ว่าตายวันเสาร์เผาวันอังคาร นะฮะ ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร ก็ หลวงพ่อเจิมท่านก็ เอามาเป็นส่วนผสมในมวลสารของท่านนะครับ พุทธคุณนี่ก็โดดเด่นทางเมตตา ค้าขายโชคลาภสุดยอดทางเมตตานะฮะอันดับหนึ่งเลยนะครับ ผงพายกุมาร ก็มี มีประสบการณ์ฮะสำหรับท่านที่บูชามานะฮะประสบการณ์มีสำหรับท่านที่บูชามาจะมีประสบการณ์มากมายเลยครับนะ ฮะ เพื่อนลองเอาไปบูชาได้นะครับนะ อธิษฐานได้เลยครับนะเป็นผงพาย ผงพายกุมารภาคใต้นะฮะเพื่อนๆนะ ก็จะ มีไม่กี่องค์คนนะครับที่มีไม่กี่องค์ครับที่ทำผงพายกุมารได้นะครับ ที่ผมพอจะรู้ก็จะมี ภาคตะวันออกก็จะมีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะฮะผงพายกุมารนะฮะ ผงพายกุมาร แล้วก็มีมีไม่กี่กี่องค์เลยนะครับ ที่ทำได้นะฮะผงพายกุมาร ก็จะมีหลวงพ่อเจิมวัดหอยรากนครศรีธรรมราชเนี่ย ท่านก็เก่งมากนะครับ พิมพ์นี้ก็ถือว่า นิยมนะฮะพิมพ์ใหญ่นะฮะ ฮะเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยพิมพ์ใหญ่มากเลยครับนะ เป็นปกโพพิมพ์ใหญ่เนี่ยดูเนื้อหามวลสารนะครับเพื่อนๆมีแร่เม็ดขาวๆเป็นเม็ดเม็ดเม็ดฝังอยู่ในเนื้อพระนะฮะ เนี่ย เนี่ยฮะเพื่อนๆดูนะครับ มีแร่เม็ดมวลสารขาวๆนะฮะเป็นผง น่าจะเป็นผงกระดูก กระดูกผีหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเม็ดมวลสารนะเพื่อนๆฮะเม็ดขาวๆนะฮะต้องมีทุกองค์นะครับเพื่อนๆต้องมีทุกองค์นะฮะเนี่ย ต้องมีทุกองค์นะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยฮะ โพนี้ติดคมชัดลึกนะฮะ เพราะว่าท่านสร้างเยอะนะครับเพื่อนๆนะ ที่ผมเคยเจอ เอ่อมันก็ไม่ได้ชัดทุกองค์นะครับเพื่อนๆบางองค์ก็นี่จะไม่ติดเลยโพบางบางองค์ก็จะไม่ติดเลยนะ ถ้าถ้าเป็นกิ่งอย่างนี้ถือว่าชัดอยู่นะฮะเนี่ย เป็นกิ่งเป็นใบโพเห็นคมชัดถือว่าชัดอยู่นะครับเพื่อนๆบางพิมพ์นี่ก็จะ เลื่อนๆไปเลยก็มีนะฮะบางพิมพ์ไปเลยเพราะน่าจะกดกดเองฮะกดมืออะไรกดเยอะด้วย น่าจะ น่าจะเป็นประมาณนะโดยประมาณตามพระธรรมขันธ์แปดหมื่นอะไรประมาณหมื่นสี่พันองค์ตามพระธรรมขันธ์นะครับเพื่อนๆบางองค์ก็จะเห็นว่าประวัติท่านรีบรีบกดด้วยนะฮะรีบกดรีบทำด้วย ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าที่ควรนะก็ องค์ไหนที่ชัดๆคมๆก็ราคาก็จะสูง สูงมากเลยครับเพื่อนๆนะ เป็นที่นิยมของนักสะสม นะองค์นี้ถือว่า กดได้คมชัดลึกนะเพื่อนๆเนี่ย ดูต้นโพนะเพื่อนๆเนี่ยต้นโพนะฮะเป็นกิ่งๆเลยครับต้นโพด้านขวามือหลวงพ่อนะครับ เนี่ยคมชัดลึกๆเลยนะเนี่ย แล้วก็จะมีใบโพเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยเป็นกิ่งๆนะฮะใบโพก็จะมี กิ่งใบโพด้านในเป็นเนี่ยคมชัด เศียรก็จะเป็นมวยนะฮะเป็นมวยฮะนะ คมชัดลึกนะเศียร เศียรเป็นมวยพระเกศพระเกศเรียกพระเกศเป็นมวยมวยนะฮะเนี่ย คมชัดลึกๆเลยนะครับเพื่อน องค์นี้ก็ยังพอมีเห็นหน้าหน้าตาอยู่นะครับเพื่อนนะ นะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเห็นหน้าเห็นหน้านะฮะหน้าตาพอมีติดลางๆมีพระกันมีหูสองข้างชัดๆอยู่นะครับ ถือว่าติดคมอยู่นะครับมีสังกติเนี่ยสังกติก็คมๆอยู่นะครับเพื่อนๆถือว่าคมบัว บัวก็จะคมๆอยู่นะครับติดคมอยู่นะครับ ที่ผมเคยเคยบอกเคยเคยเรียนไว้ว่า ก็ ส่วนมากจะไม่ค่อยชัดนะฮะ ปกโพท่านนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยชัดนะถ้าจะชัดนี่ก็ ราคาก็จะสูงอะไม่ค่อยไม่ค่อย มีมีวางตามกลุ่มเลยครับนะ เพราะว่าหายากฮะพิมพ์ที่สวย อ่านักนิยมสะสมสายตรงก็เก็บกันหมดเลย องค์นี้ถือว่ายังสวยอยู่นะครับคมชัดอยู่ นะฮะคมชัดอยู่ยังสวยอยู่นะ พุทธคุณเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะ สุดยอดทางเมตตา โชคลาภค้าขาย ฮะ อันดับหนึ่งเลยฮะสุดยอดนะฮะ มีประสบการณ์ฮะ มีประสบการณ์ท่านที่เคยบูชามาแล้วนะประสบการณ์เยอะมาก นะ ผมก็ ผมก็ใช้อยู่นะองค์เนี้ยแต่แต่แต่ผมใช้องค์เล็กอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ผมผมก็ ผมก็ใช้บูชาอยู่แต่ผมเป็นเป็นองค์เล็กนะฮะบูชาองค์เล็กอยู่ นี่ฮะเพื่อน องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ใหญ่สุดเลยครับเพื่อนผมใช้อยู่องค์เดียวองค์เล็กๆเนี่ยดูนะเพื่อน สังเกตดูนี่ฮะเพื่อนเพื่อน ผมผมใช้อยู่องค์พิมพ์เล็กนะฮะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้จะเป็นโพพุ่ม นะฮะ เนี่ยผมใช้อยู่องค์องค์เล็กนะฮะองค์เล็ก นี่ฮะองค์เล็กผมผมใช้อยู่นะองค์นี้ฮะ ประสบการณ์ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆนะ อธิษฐานได้เลยครับเพื่อนๆมีประสบการณ์ด้วยนะฮะ องค์พายกุมารสุดยอด เสน่ห์เมตตา มหานิยมด้วยนะฮะเพื่อน ค้าขายก็เป็นเลิศนะเพื่อนๆเนี่ยฮะ เนี่ย ผมใช้อยู่นะ แต่แต่องค์เล็กนี่ผมไม่ได้เปิดนะฮะองค์เปิดแต่องค์ใหญ่นะฮะเพื่อนๆนี่ฮะ ผมองค์เล็กนี่ผมไปใช้นะเพื่อนๆแต่องค์ผมเปิดองค์ใหญ่เนี่ยนี่ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยัน นี่ฮะดูนะครับเพื่อน คมๆชัดๆลึกๆเลยนะฮะ ก็ที่ผมเคยบอกบางบางบางองค์ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยคมนะฮะเลื่อนๆไปเลยนะฮะเพราะรีบกดในวัดรีบกดแล้วก็สร้างเยอะนะฮะ ความสวยงามก็จะไม่ค่อยได้นะฮะ ก็จะมีแร่เม็ดขาวๆเหมือนเหมือนผงกระดูกพายนะเนี่ย ผสมข้างในอะไรเนี่ย แล้วก็มวลสารของท่าน ฮะผมไม่แน่ใจว่าท่านผสมอะไรมั่งนะหลายอย่างเพื่อนๆเข้าไปใน Google ไปอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับนะผมก็ จดจำไม่ค่อยไม่ค่อยหมดนะฮะ อย่างนี้ครับสวยครับสวยครับมีประสบการณ์แล้วนะครับนะ ฮะ รุ่นนี้ พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่นิยมสุดแล้วนะพิมพ์ใหญ่ นี่ฮะมาพร้อมกับบัตร เนี่ยเพื่อนๆดูนะ นี่ฮะเพื่อนๆมีพร้อมพร้อมกับบัตร รับรองฮะบัตรนี้ก็ห้าร้อยนะฮะออกมาก็ห้าร้อยแล้วเฉพาะบัตรนี้ก็ห้าร้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยห้าร้อยเนี่ย พระพุทธหลวงพ่อเจิมวัดหอยรากพิมพ์ปกโพใหญ่เนื้อดินปีสองสี่เก้าเก้านครศรีธรรมราชนะฮะเพื่อนๆนี่ฮะ นี่ครับเพื่อนดูนะครับเนี่ยพร้อมบัตรประกันนะ ไม่ต้องกลัวครับเนี่ย รุ่นนี้ก็มีเก๊แล้วนะครับเพื่อนๆนะเช่าหาระวังด้วยนะครับนะต้องเช่ากับคนที่เขาเป็นนะฮะ เช่ากับคนที่เขาเป็นแล้วก็มีความชำนาญและที่สำคัญคนที่เขารับประกันได้คืนได้นะฮะทุกกรณี นะฮะ เงินท่านก็จะไม่สูญเปล่านะครับท่านท่านนะ นั่นท่านจะไม่สูญเปล่านะฮะ เพราะว่าบางท่านก็เสียเงินไปแล้วก็อยากได้ของแท้มาบูชา นะครับแต่ถ้าไม่แท้ท่านก็เสียความรู้สึกเสียเงินด้วยนะครับ ท่านต้องเช่าคนที่ที่ชำนาญดีกว่าที่สำคัญคือคนที่เขารับประกันให้นะฮะ มีปัญหาก็คืนได้อะไรเงี้ยครับ นะฮะ สวยงามคม ไม่ค่อยเจอนะครับนะ ผมแบ่งให้นะครับเพราะผมมีแล้วองค์หนึ่งนะ องค์นี้ฮะผมแบ่งให้นะ พร้อมบัตรบัตรเนี่ยเนี่ยของแท้เลย ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ทักมาทางไลน์นะครับผมแบ่งให้นะผมพร้อมบัตรเอาไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆนะ สวยๆนี้ก็เขาเรียกกันในกลุ่มก็ สี่พัน ห้าพัน แล้วนะ ฮะ สี่พัน ห้าพัน แล้วนะถ้าบัว ใบโพชัดๆแบบนี้ สี่พัน ห้าพัน แล้ว อันนี้ผมแบ่งให้นะฮะ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะพร้อมบัตรประกัน ตลอดชีพเลยนะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ สามารถเข้าไป ดูย้อนหลังได้นะฮะผมลงไปหลายรายการหลายคลิปเลยนะ ถูกใจองค์ไหนนะฮะก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะ ถ้าถ้ายังเหลืออยู่นะฮะผมก็จะเปิดแบ่งให้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆเลยนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ